เพิ่นกำลังไถเมีย บ่ทันได้หยอดซ้ำพี่น้องเอ้ย นี่ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อจ้า ฟังลาวฟังไทยเด้อพี่น้อง แล้วก็อยู่ต่างประเทศ อากาศมื้อนี้ดีดีอึมครึมค่ะทุกคน หลังจากที่เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใกล้แล้วใกล้สิฮอดยามไร่ยามนาแล้วทุกคน อีกประมาณสิบมื้อก็ สิได้ไถฮุดนาหรือว่าตกกล้าไว้เนาะพี่น้อง ตกกล้าไว้ดำนาหั้นน่ะเนาะจ้า นี่ น้ำท่วม เตาถ่านน้าบ่าวน้าสาวพี่น้องหลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะ บรรยากาศคือแบบว่า ดีแรงพี่น้องจ๋า หลังจากที่กลับไปไทย สามอาทิตย์กลับมาเนาะ เปลี่ยนไปเลยค่ะทุกคนตอนนั้นแห้งแล้งนะ ตอนนี้แบบ เขียวหญ้ากันเลยพี่น้อง ในทุ่งไร่ทุ่งนากันเนาะจ้ะ มะม่วงก็หลายหลายพี่น้องยามนี้เนาะซ้ำสิกินเด้อจ้ะโลกแห้งพี่น้องเอ้ยอยู่ไสก็บ่อึดนะมะม่วงน่ะแบบ อื้อหือ บ่ต้องซื้อพี่น้องยามนี้นะ กินได้เลยบ่ต้อง นั่นเนาะ บ่ต้องซื้อหั้นนะมีแบบเบิ่ง กินได้เลยนะคะ ทุกคนดกแรง บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง เปลี่ยนไปบ่หลังจากที่สนามกลับมาแต่ไทย น้ำก็มีเด้ในหนองนะปกติแห้งนะ ตอนนี้ก็ในหนองก็มีน้ำแล้วนะคะ ทุกคน นั่นก็เป๊ปซี่ของสนามเองเนอะเป๊ปซี่ทำอะไรลูก เป๊ปซี่ อ่า บรรยากาศทุกคน ดีแฮงพี่น้องเว้าอีหลี เนาะขอกขอกไก่ขอกไก่สักคูลิง เป็ดเป็ดสลิงเลยนี่พี่น้องเป็ดสคูลิง สวัสดีค่ะ น้าอ่าน้ำน้ำในนาซะ น้ำในนาสนามกะเบิ่งเห็นบ่หลังจากฝนตก อ่าข้าวนี่ก็ ข้าวในนานี่ก็คือคุณแม่หยอดไปได้ประมาณหมื้ออาทิตย์หนึ่งเด้อทุกคนเห็นบ่กำลังแตกหน่อพี่น้องเอ้ย สองไร่เนาะเพิ่นเฮ็ดนา นาหยอดนะ ปีกายนี่ก็เฮ็ดนาหยอด ปีนี้ก็เฮ็ดนาหยอดหยอดสองไร่เนาะทุกคนเนาะไร่ใหญ่กับไร่ทางพุ่นบ่ คุณพ่อก็แปลงหัวอยู่พี่น้อง บรรยากาศคือแบบดีแรงทุกคนค่ะ โอ้โฮหลังจากที่ไปไทยกลับมาบอกเลยว่า เจอทำเจอแบบ คือกลับมานี่ก็คือแบบอันนี้แหละ เห็นบรรยากาศเปลี่ยนไปเลยจากก่อนที่สิไปไทยนี่แบบแห้งแล้งเนาะทุกคนเนาะ น้ำก็บ่มีนะสนามกลับมาเบิ่งดูน้ำเต็มหนอง มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังหลายเด้อทุกคนมื้อนี้นะสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ร้าน เพิ่นไถนาเนาะ คือเพิ่นน่ะใช้รถไถที่ว่า รถไถไทยหั้นนะรุ่นเก่าอะพี่น้อง เนาะแล้วก็นี่ก็เป็นรถอันนี้ก็คือเป็นเครื่องหยอดข้าวเนาะทุกคนเนาะ อ่าสองสองอาทิตย์ก่อนหั้นหรือว่าสองอาทิตย์ที่แล้ว แม่ก็จ้างหลานชายนี่แหละปีที่แล้วก็จ้างเนาะหนึ่งพันบาทนะให้เพิ่นหยอดให้ก็คือเพิ่นจะมีรถไถแล้วก็มีเครื่องหยอดข้าวแบบนี้พี่น้อง เป็นเป็น เอาข้อข้อข้อนี้เด้อเป็นภาษาไทยนะ คงใช้ก็น่าสิแบบว่าเป็นของไทยแหละเนาะจ้ะ ข้อควรระวังในการใช้งานตรวจเช็กอุปกรณ์ทุกครั้งก่อน ก่อนการใช้งานสองไม่นำอุปกรณ์ไปใช้งาน นั่นน่ะผิดประเภท สามทำความสะอาด ถังทุกครั้งเมื่อใช้งานเสร็จเนาะนี่อันนี้เป็นเครื่องหยอดข้าวเนาะทุกคน อันนี้คือเป็นเครื่องหยอดข้าวนะคะ เครื่องหยอดข้าวนี่บ่แม่นว่า สิให้คนหยอดได้เด้อทุกคนเด้อก็คือเครื่องหยอดข้าวนี่ต้องใช้กับรถไถนาแบบนี้เท่านั้นนะคะ นี่มาเบิ่งเด้อพี่น้อง อ่า นี่ก็เป็นร้านเนาะ เป็นลูกน้าบ่าวพี่น้องเพิ่นก็ ตอนนี้เพิ่นก็กำลัง ไถไถนาเนาะพี่น้อง หลายคนอาจสิบ่เคยเห็นภาพแบบนี้เนาะจ้ะบ่าเพราะว่าอยู่เมืองไทยหั้นนะ เขาเจ้าบ่ได้ใช้แบบซี้แล้วเนาะแต่ว่าอยู่เมืองลาวเขาเจ้ายังใช้แบบนี้อยู่พี่น้องคือก็นิยมอะ ผู้ใดมีรถไถก็คือว่ามีอันดับหนึ่งเออแบบบ่อันดับหนึ่งดอกมีแบบ มีประมาณหนึ่งหั้นนะว่าซั่นซะเนาะ นี่ นี่พี่น้อง อันนี้เพิ่น เพิ่นไถแหละคล้ายๆว่าเพิ่นเพิ่นสิหยอดข้าวแหละเพิ่นไถแล้วแล้วเพิ่นก็สิเอาเครื่องเมื่อกี้นี่นะพี่น้องมาใส่รถไถเนาะแล้วก็แบบ หยอดข้าวเนาะทุกคนเนาะนี่เพิ่นไถเมี้ยนพี่น้องเพิ่นไถเมี้ยนไถนี่เนาะ อันนี้ก็เป็นหน้าน้าน้าบ่าวหรือว่าหน้าร้านเนาะทุกคนนี่ นี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิไถจั่งซี้แหละอันนี้บ่รู้ว่าเพิ่น อันนี้เพิ่นบ่ทันล่ะ หยอดติพี่น้องนี่เนาะเพิ่นเพิ่นไถไว้นะ ไถไว้เนาะนี่นี่เป็นคาดทุกคนก็คืออุปกรณ์ที่สิมานำรถไถหั้น ก็มีคาดมีไถเนาะพี่น้อง เนาะค่ะมีคาดมีไถเอาไว้ไถไว้คาดหั้นนะ นี่เนาะคนไถนาก็เลย อันนี้ก็คือเพิ่นนั่น เพิ่นหยอดแล้วเนาะทุกคนเนาะอันนี้นะเพิ่นหยอดแล้วพี่น้อง เพิ่นหยอดเมื่อวานนี้เนาะ มื้ออันนี้หั้นเพิ่นสิหยอดมื้อนี้เนาะตอนนี้เพิ่นกำลังไถอยู่พี่น้องเอ้ย นี่รถไถนาเป็น เป็นรถไถอ่า รถเครื่องจักรหั้นเก่าแรงแต่ว่าโครงหั้นเพิ่นซื้อใหม่พี่น้อง อายุการใช้งานนี่บ่ต่ำในเจ็ดแปดปีแล้วเนาะหรือว่าสิบปีนะตั้งแต่แบบว่าโครงหั้นซื้อใหม่แต่เครื่องจักรหั้นน่าสิรุ่นเก่าแหละพี่น้องนี่เนาะอ่าอันนี้หั้นคือรถไถนาที่แบบว่าที่คนลาวนิยมใช้เนาะก็คือนี่แหละรถไถที่นำเข้าจากประเทศไทยเนาะเป็นเป็นของรุ่นรุ่นก่อนก่อนน่ะพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็มีแหละรถไถออกมาใหม่เนาะแต่ว่าคูโบต้าใหญ่ใหญ่หั้นนะอันนั้นก็ราคาแพงเนาะพี่น้องก็คือสิแบบว่าคนมีเงินแหน่คนรวยแหน่ซื้อได้ซื้อมารับจ้างไถนาปรับพื้นที่แต่ว่าส่วนหลายแม่นคนลาวคือแบบธรรมดาจั่งซี้นะบ่บ่บ่รวยมากก็สิมีรถไถแบบนี้แหละพี่น้องไว้ไถนาเนาะจ้ะอันนี้คือสิแม่นเพิ่นเพิ่นกำลังไถพี่น้องไถนี่เนาะไร่ใหญ่เด้พี่น้องเอ้ยนาเพิ่นน่ะไร่ใหญ่เนาะจ้ะแบบว่านี่แหละนี่เมื่อวานนี่เบิดมื้อนะคะเพิ่นไถได้ยินเสียงอยู่สนามบ่ได้ออกมาถ่ายเนาะทุกคนแล้วก็อันนี้นั่นบ่แน่ใจว่าเพิ่นเพิ่นอันนี้หรือยังสนามคิดว่าเพิ่นบ่ทันละอันนั้นนะเพราะว่าเพิ่นบ่ทันละคาดเด้พี่น้องอันนี้เพิ่นไถเมี้ยนซื่อๆเพิ่นน่าสิหยอดมื้อนี้แหละทุกคนหยอดหั้นประหยัดกว่าพี่น้องหยอดนั่นเฮ็ดนาหยอดหั้นประหยัดค่าใช้จ่ายกว่าถ้าเราดำหั้นค่าใช้จ่ายบานเพราะว่าเราต้องจ้างคนมาลกกล้าจ้างคนดำเดะถ้าหยอดก็คือเราก็ดูแลแบบยาวยาวไปเลยจนเก็บเกี่ยวเนาะพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่รถไถนี่เพิ่นก็สิมีมีล้อเหล็กให้ล้อยางนำเนาะแล้วก็มีไถพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเครื่องจักรเก่าแรงเครื่องจักรเก่าเก่าพี่น้องแต่ว่าโครงยังใหม่อยู่เนาะเห็นบ่เครื่องจักรเพิ่นอันนี้แม่นหลานชายเนาะพี่น้องเอ่อถ้าแม่อ่าคุณแม่ทองสาก็จ้างหลานนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าสองอาทิตย์ก่อนไปคาดไปหยอดให้เนาะเครื่องจักรนี่เก่าเด้อพี่น้องแต่ว่าหากยังใช้งานได้ดีเนาะจ้ะเออสนามว่าสุดยอดอีหลีเดะรถไถเมืองไทยนี่ของเขาเจ้าคือดีแท้เนาะทนว่าซั้นซะขนาดเก่าขนาดเครื่องจักรเห็นบ่แต่ว่าใช้งานยังได้ดีอยู่เลยเนาะพี่น้องรถไถนั่นบ่ได้ใช้แต่ไถไร่ไถนาเดะพี่น้องใช้แก่หั้นแก่ข้าวแก่น้ำเนาะไปเมือดงเมือป่าได้เบิดเดะ ฝนก็รินอยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ ฝนรินฝนฝอยเนาะ ถ้าฮอดยามไร่ยามนานี่พี่น้องเอ้ยโอ้บ่เว้ารถไถนี่เรือนไผเรือนมันเนาะก็จะออกเอาออกมาใช้งานเด้แต่เก่าหั้นแม่นใช้ควายไถเนาะ ควายก็แบบว่า ก็สิช้าหั้นนะพี่น้อง บัดนี้ทันสมัยขึ้นเนาะมีรถไถแบบซี้แหละทุกคน แป๊บซี่ มื้อนี้สนามบ่พร้อมที่สิไถหุดพี่น้องเอ้ยมื้อหน้าเดี๋ยวสิไถให้เบิ่งเนาะ โอ้เบิ่งแหน่พี่น้องเครื่องจักรเพิ่นพี่น้องเบิ่ง พวงหมดกา ไถ ลูกชายเดี่ยวพี่น้องเอ้ยก็สิลำบากแหน่ ลูกชายเดี่ยวผัดมูลหลายบัดนี้ ส่ำสิเฮ็ดนาน่ะพี่น้อง ลูกชาวไร่ชาวนาก็สิแบบนี้แหละเนาะจ้าหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะคะ ก็อยู่แล้วอยู่แบบ ธรรมชาติจั่งซี้นะอยู่กับไร่กับนาก็มีความสุขเนาะ หนักเดะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งคือว่ามันสิเบาแม่นบ่ แต่ก็บ่แน่นะสนามบ่เคยขับคันนี้เนาะ เคยขับแต่อั่น คันที่ว่าอ้ายเพิ่น เคยขับแต่รถไถอ้ายเพิ่นว่าซั้นซะ พี่น้องเบิ่งคือสิเบาแม่นบ่ถ้าเรามาลองคลึงเบิ่งแล้วหนักเดะต้องใช้แรงอะกำแบบกำเลี้ยวหั้นนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจั่งซี้นะ ต้องแบบว่าถ้าคนจ่อยจ่อยคือสาวน้ำนี่บ่รอดอ้าเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ ลิซ่ากับเป๊ปซี่ หาดมหาหนู หากบ มาเลย ได้บ่
เมื่อยแล้ว
มันเป็นไดมันคือ
รถก็เมื่อยรถจะได้
รถเมื่อย คนก็เมื่อย ใช้น้ำมันกาซวลเด้อพี่น้องสนามก็ลืมบอกซะ คุณน้องรถไถตัวนี้จักปีแล้ว เว้าอีหลีน่ะ ตัวใดซาวนะฮะ
เศร้าไปปีแหละ
ซาวปลายปีเว้าอีหลีติ
อ้าวว่านี่แหละ
เอ้าอันนี้หันตั้งแต่เฮาไปเฮ็ดนาโคกพุ่นบ่จักตัวนี้นะ ป้า จักตัวนี้นั่นแม่นซาวปลายปีแต่ว่าโครงนั่นซื้อซื้อใหม่แม่นบ่น้อง
อืม
โครงซื้อใหม่แต่ว่าจักหันซาวปลายปี แม่นแม่นแม่นรถไถไทยติ ของไทยหรือของเวียด
จีนจีน
ของจีนบ่ ป้าจักจีนเด้อพี่น้องมึงแน่ซาวปลายปีได้นี่นะ แต่ว่าโครงหัน
จีนคงไทย
โครงไทยจักจีน กะ อุปกรณ์การสิบ่ครบปานใดเนาะแบบว่า ตัวใดขาดก็หาหันหานี่มาเน่งใส่กัน <laughs> แต่ว่าใช้งานยังแบบว่า ดีอยู่เด้อพี่น้องเอ้ามันเป็นเพียงคือรับน้ำมันเบิดบ่
บ่งอนลงสายคันเร่งของแท้นี่มัน
มันบ่อันนี้สายกันเด้งของแท้เพิ่นมาพี่น้อง สายอันนั้นน่ะขาดเอาเสือกเน่งเอาเนาะ อันหยอดแล้วว่าห้ำให้นั่นน่ะ
ยังหยอด ตุ๊กก่อนวัน
เอ้าท่านน่ะหยอดว่าให้นั่นนะ
ยัง
บ่ โอ้เพิ่นกำลังไถเมีย บ่ทันได้หยอดซ้ำพี่น้องเอ้ย แรงมากเลยทุกคน <laughs> แรงขนาดเลย ต้องใช้ความแข็งแรงนะคะ ทุกคนไถนานะคะอ้าจักคนนี่พี่น้องเบิ่งอยู่เบิ่งอยู่เห็นบ่เบิ่งอยู่ความเก่า ของจีนเพิ่นว่าพี่น้องเลย อ้าทนทานขนาดเลยเนาะโครงโครงไทยแต่ว่าเครื่องจักรเป็นของจีนเนาะพี่น้อง โอ้สุดยอดพี่น้อง โอเค ทุกคนคลิปนี้สาวน้ำสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องถ้ามื้อหน้าน้องเพิ่นหยอดเด้อน้ำสิมาถ่ายเบิ่งใหม่เนาะ ขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมเบิ่งคลิปเด้อพี่น้อง แล้วสบายดีสวัสดีค่ะ งานนี้น้องไถแล้วแล้วทุกคนเพิ่นสิไปงานนั้นต่อเนาะคือหน้าเพิ่นน่ะให้ให้ใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็จะแบ่งเป็นงานเป็นงานเนาะจ้า ไคแต่บ่ร้อนทุกคนแบบว่ามัน อากาศมันครึ้มๆหั้นเด้คันว่าร้อนนี่โอ้เมื่อยเดะไถนาเนาะจ้า อย่าเร่งไวเด้อเด้อคุณน้อง ต้องใช้แรงเด้พี่น้อง ผู้ใดบ่แรงแบบว่าแรงบ่ถึงซี้นะ ก็อย่าไปจับเพิ่นเด้รถไถนี่เพิ่นอันนี้เราแท้ๆเดะ เพิ่นถีบเราแท้พี่น้องประมาณนั้นเนาะ